สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาดูความน่ารักฮาๆของโค้ชด่วนในสนามในนัดเมื่อวานกันนะครับ เมื่อคืนที่เราสามารถเอาชนะโดมินิกันได้ ก็มีช่วงหนึ่งนะครับ ที่โค้ชด่วนเหมือนจะบอกให้สาวๆของเราใจเย็นๆ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเล่นไม่ต้องเร่งอะไรมากมาย โดยโค้ชด่วนก็ได้ยกมือขึ้นมาสองข้าง แล้วก็เอามือขึ้นลงครับอยู่หลายวิเลย นี่นะครับ แฟนๆ ก็ชอบกันมากกับมีมนี้ของโค้ชด่วน น่ารักมากๆเลยครับ ซึ่งโค้ชด่วนก็สุดปังนะครับ เมื่อลูกทีมเสียแต้ม ที่เกินจะต้านทานจริงๆ โค้ชก็จะยิ้มให้กำลังใจตลอดครับ เป็นโค้ชที่เข้าใจเด็กๆดีมาก นอกจากนี้หากสาวไทยของเราทำแต้มได้ดี เราก็จะได้เห็นโมเมนต์โค้ชยิ้มแย้ม แล้วก็มีการปรบมือให้ข้างสนามด้วยนะครับ ถือว่าโค้ชด่วนเป็นโค้ชที่ดีคนหนึ่งเลยจริงๆ